ข่าวดี ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมเฮ รัฐเตรียมจ่ายเงินย้อนหลังให้ทุกคน ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ที่รัฐจะเตรียมจ่ายเงินย้อนหลังให้เป็นเงินอะไรนั้นเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ คือเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยย้อนหลังไปนะ เมื่อปีที่แล้ว ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะเคยได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ อยู่เดือนละ ห้าสิบ บาทและ หนึ่งร้อย บาทเนาะ ที่เราสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ อันนี้เนี่ยรัฐบาลได้หยุดจ่ายเงินตรงนี้ไปตั้งแต่เดือนกันยายน หกสาม นะคะ แล้วล่าสุดทางภาครัฐก็มีมติให้จ่ายเงินตรงนี้นะคะต่อแล้ว เพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะได้รับเงินย้อนหลัง แต่ว่ากำหนดการที่จะจ่ายเงินเข้าบัตรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อรัฐกำหนดออกมา แต่โดยหลักการแล้วก็จะได้รับเงินย้อนหลังคืนทั้งหมดนะคะ ก็คือตั้งแต่ที่เราหยุดรับเงินไปเนาะ ตั้งแต่เดือนกันยายน หกสาม นะคะ เดือนละ ห้าสิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้าง อันนี้แล้วแต่เรทของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเจ้าของบัตรก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าที่ผ่านมาตัวเองได้คนละเท่าไหร่นะคะ แต่โดยปกติแล้วก็คือคนที่ได้รับเงินรายเดือนอยู่เดือนละ สามร้อย บาทเนี่ย รัฐก็จะมีเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุเข้าให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สำหรับคนที่ได้รับเงินรายเดือนอยู่เดือนละ สองพัน บาท รัฐก็จะโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุตรงนี้เข้าให้เดือนละ ห้าสิบ บาทอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยได้หยุดการโอนให้เรามาตั้งแต่เดือนกันยา หกสาม นะคะ และเงินตรงนี้เนี่ยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำมาใช้จ่ายได้เลยด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ รัฐมีมติออกมาให้ว่าเงินตรงนี้รัฐจะคืนกลับเข้าไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินย้อนหลังมาตั้งแต่กันยา หกสาม มาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของปี หกสี่ นี้นะคะ ก็จะได้รับเดือนละ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อย บาทเนี่ยเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่า เดิมที่เขาจะจ่ายทุกเดือนให้เราเดือนละ ห้าสิบ บาทกับ ร้อย บาท ปี หกสี่ เนี้ยเขาจะเปลี่ยนวิธีการจ่ายนิดหน่อยนะคะ ก็คือเป็น สอง เดือนจ่ายครั้ง นั่นก็หมายถึงว่าคนที่เคยได้รับอยู่เดือนละ ห้าสิบ บาท ก็ไปรับเลยเป็นทุก สอง เดือนก็ได้ ร้อย บาท แล้วคนที่ได้รับอยู่เดือนละ ร้อย บาท ก็จะเปลี่ยนเป็นไปรับทุก สอง เดือนก็ได้ไปเลยทีเดียว สองร้อย บาทนะคะ ซึ่งการจ่ายเงินย้อนหลังของปี หกสาม และก็การจ่ายแบบใหม่ของปี หกสี่ เนี่ยสำหรับผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะคะที่อายุเกิน หกสิบ ปี รับรองว่าได้รับย้อนหลังคืนทั้งหมดแน่นอนนะคะ แต่ว่ากำหนดการเขายังไม่มีแจ้งออกมานะคะ เดี๋ยวเขามีมามาว่าเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะรีบแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะได้รับกันเมื่อไหร่ แต่ว่าตรงนี้ต้องย้ำนะคะว่าทุกคนที่ได้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ถือบัตรคนจนนะคะ จะต้องเป็นคนที่ถือบัตรคนจน และเป็นผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปีเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับเงินจำนวนนี้นะคะ ก็คือเพิ่มให้เดือนละ ห้าสิบ บาทกับ ร้อย บาท เหมือนเคยที่เคยเราเคยได้แล้วเขาหยุดจ่ายไปนั่นเองนะคะ ในคลิปนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนทุกท่านเลยนะคะ ที่เราจะได้รับเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเดือนละ ห้าสิบ บาทและ ร้อย บาท ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ